สวัสดีค่ะ เนื่องในวันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ของทุกปีจะเป็นวันพยาบาลสากล วันพยาบาลสากล ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของมิสฟลอเรนซ์ไนติงเกลนะคะ ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาล ในวันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ทุกวันนี้ที่มีเรื่องของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ พยาบาลต้องทำงานหนัก ตั้งแต่ปีที่แล้ว เราก็ใช้วิธีการซูมกัน การจัดกิจกรรม เราก็เปลี่ยนรูปแบบไป สำหรับปีนี้ซึ่งเราไม่คาดคิดว่าโรคนี้จะยังอยู่กับเรา นะคะ เราก็เปลี่ยนวิธีการจัดกิจกรรมวันสำคัญของเรา ซึ่งมีความหมายมากสำหรับพยาบาลทุกคน ธีมของงานวันนี้ เสียงแห่งพลัง นำวิสัยทัศน์สู่การดูแลสุขภาพในอนาคต ในอนาคตที่ยังยาวไกลที่โรคโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเรา พยาบาลซึ่งเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งคนหนึ่งในการรักษาพยาบาลคนไข้ที่ติดเชื้อ จากอาการ หนักหรือผู้ที่ต้องสงสัย นะคะ หรือผู้ที่ต้องถูกกักตัว เรามีบทบาทสำคัญในทุกๆที่ในทุกๆแห่งของการดูแลนะคะ ในโรงพยาบาลศรีนครินทร์เอง เรามีวอร์ดที่ดูแลคนไข้อาการตั้งแต่มีอาการเล็กน้อย ไม่มีอาการจนไปถึงอาการหนัก แล้วก็มีโรงพยาบาลสนาม พยาบาลมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ทุกท่านที่มีส่วนช่วยเหลือดูแลตรงนี้ ทำงานด้วยความเสียสละอดทน ทุ่มเท ตั้งใจ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นพลังใจให้กันและกันนะคะ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันสำคัญ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณ เพื่อนพี่น้องพยาบาลทุกคนนะคะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างอดทนและเสียสละ สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่เราทุกคน คิดว่าจะทำให้สังคม ทำให้กับประชาชน เป็นต้นแบบของการดูแลสุขภาพได้ พยาบาลทุกคนพร้อมในการดูแล และเราคิดว่า พยาบาลทุกคนก็พร้อมในการที่จะเป็นผู้นำทางด้านสุขภาพคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติตัวในยุค New Normal นะคะ ตั้งแต่การสวมแมสตลอดเวลานะคะ ที่จะต้องเอ่อไปพบปะผู้คนหรือออกจากบ้านนะคะ การล้างมือบ่อยๆนะคะ การเอ่ออยู่ห่างกันนะคะ กิจกรรมต่างๆ เราก็งดการจัดกิจกรรม แต่ว่าเรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของกิจกรรมนะคะ เช่นการประชุมเราก็ใช้วิธีการ Zoom Meeting นะคะ หรือการใช้โซเชียลมีเดียมาช่วย การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำอย่างไรจะให้ประชาชนหรือ ผู้ป่วยได้รับ การรักษาพยาบาลเข้าถึงสถานพยาบาลได้มากที่สุด นะคะ แต่ลดการมาที่โรงพยาบาล เรามีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมของโรงพยาบาล ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ อยากให้พยาบาล เป็นต้นแบบของการดูแลสุขภาพ ทั้งสุขภาพของตนเอง แล้วก็สุขภาพของผู้อื่น ดังนั้นการป้องกันโรคเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการได้รับวัคซีนนะคะ ก็ขอเอ่อกระตุ้น นะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนนะคะ ได้รับวัคซีนเพื่อเราป้องกันโรคนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้พยาบาลทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่อยู่ในทีมสุขภาพของเราด้วยนะคะ เพราะทุกคนคือทีมเดียวกัน นะคะ เราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่น้องพยาบาล แล้วก็ทีมสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลช่วยเหลือคนไข้ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน พยาบาลพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจ ทั้งเพื่อนพยาบาลด้วยกันเอง ในทีมสหสาขา และที่สำคัญที่สุด การที่เราดูแลช่วยเหลือคนไข้ จะเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นพยาบาล ขอบคุณนะคะสำหรับ การจัดกิจกรรมของทุกหน่วยงานที่ร่วมในการ ทำกิจกรรมที่เปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ แล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้พยาบาลทุกท่านและครอบครัวตลอดจนทีมสุขภาพ มีสุขภาพ อนามัยที่แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ